ก็ว่าจะจบแต่ว่าลืมเอานะถอดไมค์แล้วถ้าเกิดว่าได้ยินน้อยก็คง ไม่เป็นไรเนาะ นะลืมไปเลย หันไปมองข้างๆ เอาอีกกล่องหนึ่งแล้ว กล่องนี้ที่ได้มาเป็นของแถมล่ะ มีอะไรบ้าง มาดูกันเนาะ ซึ่งมันเยอะมาก อันนี้นะแบ่งให้ลูกสาวไปบ้างแล้วเนาะ ส่วนที่ลูกสาวเอาไปเนี่ยก็จะเป็น เซรั่มอะไรต่ออะไร อ้อแล้วนะก็ซื้อรองเท้า ซื้อรองเท้าที่ทำงาน รองเท้าใส่ทำงานใหม่ ซึ่งก็ใส่อยู่ตอนนี้ ฮะ เปิดกล่องนี้มาล่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะมีการ์ดอะไรมาให้เนาะ มีกระดาษรองรับไว้อย่างดี อ่ะ เรามา ต่อกันเลยแล้วกัน ที่ได้มาเป็นของ รางวัลจากที่ไปจ่ายมา 1,700 เพราะอยากได้กล่องนี้นี่เอง ก็จะมียาสีฟันของ มาวิส แต่อันนี้เนี่ยเป็น กลิ่น Classic Strong Mint นะ อันนั้นกลิ่นนั้นที่ได้มานะจำไม่ได้แล้วว่ากลิ่นอะไรที่ซื้อมาเนาะที่ลดราคา ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นPerfect Glow ของ บาโบอะไรเนี่ย ถ้านะอ่านผิดขอโทษด้วยมันเป็น เกี่ยวกับ ที่เอาไว้ บำรุงผิวหน้านี่แหละ แล้วก็ ของ Elizabeth Arden อันนี้ก็เป็น ลาย Elastic Night Serum เนาะก็ได้มาหลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามองข้างหลังจะเห็นมากกว่าเนาะ แล้วก็ไปได้มาแล้วก็ ฟองน้ำของ Real Technique ไปเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ แล้วอันนี้ล่ะคืออะไร โคโรน Acqua de Parma อ่านยี่ห้อผิดขอโทษด้วย ก็เป็นแต่โคโลน อันนี้ hand cream อันนี้เป็น hand cream นะ ของยี่ห้ออะไรนะไม่รู้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแฮ ไหนล่ะ ก็น่าจะเป็น hand cream แต่ของ L'Occitane อันนี้เป็นของ MRS อันนี้เป็นอะไร Love Reforming Facial Soap อ่ะ ครีมล้างหน้า อันนี้เป็นของยี่ห้อ Nux เจลครีม น้าไม่ได้รู้นะว่าครีมนู่นครีมนี่อะไรเนี่ยอะไรแต่น้าอยากว่าไปให้เร็วๆว่าเขามีอะไรมาให้บ้างแค่นั้นเอง อันนี้เป็นของ Weleda ก็เป็นครีมเหมือนกันสำหรับหน้าเนาะ face cream แล้วอันนี้ล่ะDaily Survival อันนี้เป็นของ Monsun Hand Balm ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยได้มาเป็น hand cream มาเยอะ อันนี้ CeraVe Moisturizing Lotion <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็น body cream ของ Ritual กลิ่นนี้ที่น้าใช้ประจำกลิ่นหอมมาก อันนี้เป็น Nail Polish Remover Pad ที่เช็ด ยาทาเล็บ อันนี้เป็น ห่อ เป็นวิตามิน มีวิตามิน B complex วิตามิน C แล้วก็แมกนีเซียม แล้วก็ zinc อันนี้นะ เป็นอาหารเสริม อันนี้ล่ะ ทำผง อันนี้เป็นผ้าอนามัยแบบสอด ยาทาเล็บของ OPI สีออกม่วงๆ อันนี้สีไม่ได้เป็นสีมุก เป็นสีธรรมดา อันนี้ shower gel raspberry shower gel ของยี่ห้ออะไรวะ อ่ะ สายตาก็ไม่ดีอ่านก็ไม่เห็นเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นของ Bayern Essence อันนี้น่าจะเกี่ยวกับผม แชมพูกับ conditioner ขนาดพกพา ขนาดทดลองแล้วกัน อันนี้เป็นของ Lumene gel mask เป็นมาร์กเนาะ อันนี้ Molton Brown Shower Gel Shampoo bar อันนี้เป็นยาสระผมที่เป็น สบู่ ซึ่งน้าว่าแปลกใหม่สำหรับน้ามากอ่ะมันเป็นยาสระผม แต่เป็นสบู่เนาะเอาไว้แบบว่าเวลาพกเวลาเราไป ท่องเที่ยวหรือว่าไปไหนด้วยมันเป็น vegan formula ก็คือเป็นทำมาจากธรรมชาติเนาะ อันนี้ ก็เป็นครีม Face Body Hair อ๋อ สำหรับผิวหน้าผิวตัว แล้วก็ผม ยี่ห้อเดียวกันกับของเมื่อกี้เนี่ยจ้ะเป็นเวกอนเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ Bubble อันนี้คืออะไร Hand Cream ขนตา ของ Eyelash เนาะของ Depend ขนตาปลอมอ่ะ อันนี้ของ Glam Go Bubble Sheet ยังไม่หมด อันนี้เป็นของ L'Oreal ก็เป็นมาร์กหน้าเหมือนกัน Revitalift รุ่นนั้นเนาะ อันนี้คือ Bath Salt ก็คือเป็นเกลือ ที่เอาไว้ใส่ในน้ำแล้วเราแช่น้ำมาจ้ะ อันนี้คือ Intense Moisture Hair Mask อันนี้เป็น Hair Mask เนาะ แล้วอันนี้ล่ะLeave in Treatment BB Cream อ่ะ BB Cream ใกล้แล้วใกล้แล้ว ปวดหลังอะ Intimate Deo Spray อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดจักแร้มั้งเขาบอกว่า Deo Spray เนาะ เอาจริงๆนะที่บอกมาเนี่ยบางตัวก็ไม่ได้รู้หรอกก็อ่านไปที่ตัวใหญ่หน่อย อันนี้เป็น face serum ของ L 300ผสมวิตามินซี อย่างสุดท้ายแล้วจ้า อันนี้เป็นของ อะไรล่ะ Jabushi Cleansing Lotion อะไร Intensive 2 in 1 Cleansing Lotion อันนี้เลย อ่ะ แล้วทีนี้จบจริงๆแล้วเนาะ คือไม่ลืมแล้ว ไม่ลืมอะไรแล้วแหละ เอาจ้ะ ลากันอีกรอบ คลิปนี้ยังไงก็แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า